สวัสดีครับ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวหม้อฮ้อน กะปิ แจ่วพริก แล้วก็แคบหมู สิบ่เห็นแหน่นะครับ หน้าตา ลุยเลยครับ คำเดียวรู้เรื่อง ฮ้อน ฮ้อนโพดครับพี่น้อง เฮ็ดเอาอยู่หอครับ หอพักเลยเขามาเฮ็ด แคบหมู โอ้ย ถือว่าแซ่บอยู่ พอได้คิดฮอดบ้าน นะครับ อยู่หอ เข้าโรงงานก็ยาก เฮ็ดแนวกินก็ยากครับ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้ก่อนนะครับ ขอลาก่อนครับ แล้วสำหรับคลิปหน้าเราจะเฮ็ดดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับ